ในร่างของกนทเองเขียนไว้เลย
นะไปดูเองก็แล้วกันแต่ประชาชนทั้งสีทั้งสาทำไม
ศาสตราจารย์อุกฤษมงคลนาวิน ประธานคณะกรรมการอิสระ
เด็กนักเรียนนิสิตนักศึกษาเห็น
ว่าด้วยการส่งเสริมหลักนิติธรรมแห่งชาติหรือคอนท
วอยทีวีนะเข้าไปเยี่ยมในคุกมีตัวเลขอยู่หมดแล้ววันหลัง
ได้แสดงความเห็นต่อการเสนอร่างกฎหมายนิรโทษกรรมในรูปแบบต่างๆ
กนท ของเรามีกรรมการที่เป็นอธิบดีอดีตวาจาหรือข้อตกลง
โดยศาสตราจารย์อุกฤษเห็นว่าการเสนอกฎหมายนิรโทษกรรมในรูปแบบของพระราชบัญญัติตามที่คอนทเสนอ
เพื่อเรียกร้องหรือ การของบรรดาผู้ที่มีอำนาจ ในการตัดสินใจหรือสั่งการสงสัยว่าอันนี้ยังไม่ชัดเจนเพียงพอ
เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด และมีโอกาสทำได้จริง
แปลยติ
มากกว่าการเสนอกฎหมายในรูปแบบอื่นๆ
ใช่ครับตอนนั้น สามารถซักคืนก็ได้ ให้ความรู้ประชาชนและประชาชน
โดยอาศัยสสเพียง ยี่สิบ คนขึ้นไป ก็สามารถเสนอร่างกฎหมาย และผลักดันให้มีการพิจารณาในสองสภาได้ และหากสสหรือสวต้องการแก้ไขเนื้อกฎหมายเพิ่มเติม ก็สามารถทำได้ในชั้นแปรยติ เพื่อให้การนิรโทษกรรม ครอบคลุมและมีขอบเขตที่ชัดเจน ว่าจะนิรโทษกรรมคนกลุ่มใดบ้าง
เสนอเข้าไปสภาสองสามฉบับก็ได้ ของสมาชิกสภาพรรครัฐบาลหนึ่งฉบับ พรรคร่วมรัฐบาลหนึ่งฉบับฝ่ายค้านหนึ่งฉบับก็ได้ ข้อหาเรื่องเนื้อหาก็คงไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ เมื่อเข้าสภาแล้วก็ไปรวมพิจารณา ด้วยกันและให้แปรยติ แก้ไขเพิ่มเติมยังไงก็ได้ตามตามความสมัครใจจนกว่าจะเป็นที่ตกลงกันเรียบร้อย
ส่วนกรณีที่กลุ่มนปชเสนอให้ตรากฎหมายนิรโทษกรรมเป็นพระราชกำหนด โดยอาศัยอำนาจของคณะรัฐมนตรีนั้น ศาสตราจารย์อุกฤษเห็นว่าแม้จะดำเนินการได้เร็ว แต่จะมีปัญหาตามมามาก เพราะท้ายที่สุดพระราชกำหนดจะต้องเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภา ซึ่งหากรัฐสภาตีตก ก็จะถือว่าการนิรโทษกรรมที่ทำไปก่อนหน้า มีผลสิ้นสุดทันที และผู้ที่ถูกคุมขังจะต้องกลับเข้าเรือนจำอีกครั้งซึ่งจะทำให้เกิดความวุ่นวายทางการเมืองตามมา
วันนี้มาเนี่ยนะครับไม่ได้มานิติราษฎร์ทั้งหมดนะครับที่มา
ขณะที่การเสนอร่างกฎหมายนิรโทษกรรมในรูปแบบรัฐธรรมนูญของกลุ่มนิติราษฎร์เป็นไปได้ยากกว่าการตรากฎหมายในรูปแบบอื่น เพราะแม้แต่การแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เพียงมาตราเดียว ก็ยังเป็นปัญหาจนปัจจุบัน
พอออกเป็นพระกำหนด เสร็จเรียบร้อย จะต้องเข้าสู่สภา ตอนเข้าสู่สภาจะเกิดการขัดแย้งกันอย่างมาก อย่างน้อยก็ต้องถูกหาว่ารัฐบาลมัดมือชกถ้าเกิดสภาไม่รับ ร่างพระกำหนดที่ออกไปแล้วเนี่ยก็จะตกไป ถ้าร่างพระกำหนดที่เสนอมาตกไปผลจะเสียหายใหญ่หลวง เพราะในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันถ้าพระกำหนดนั้นมีผลบังคับใช้แล้ว แต่ตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ถ้าพระกำหนดพระกำหนดนี้ตกไป มีผลย้อนหลัง ถือว่าไม่เคยมีพระกำหนดนี้มาก่อน คราวนี้จะเกิดโกลาหลวุ่นวายมากเพราะพวกที่พ้นโทษไปแล้วพวกที่ออกมาจากเรือนจำแล้ว ต้องกลับเข้าไปอยู่ใหม่
สำหรับกระบวนการผลัดกันร่างกฎหมายนิรโทษกรรมนั้น ศาสตราจารย์อุกฤษมองว่ารัฐสภาควรเป็นเจ้าภาพผลักดันให้มีการพิจารณาร่างกฎหมายนิรโทษกรรมในรัฐสภา เนื่องจากทั้งสสและสวมีที่มาจากการเลือกตั้ง ซึ่งฝ่ายประชาชนเป็นผู้ต่อสู้ให้มีการเลือกตั้งขึ้น จนบุคคลดังกล่าวสามารถเข้ามาเป็นสสและสวได้ ขณะที่ประชาชนที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองจำนวนมาก กลับถูกคุมขังอย่างไม่เป็นธรรม และมีการตั้งข้อกล่าวหาเกินจริง และคนที่ถูกดำเนินคดีบางส่วน ยังเป็นประชาชนที่ไม่รู้เห็นกับเหตุการณ์ ขณะที่กลุ่มแกนนำเองกลับได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว ดังนั้นศาลยุติธรรมจึงควรพิจารณาให้มีการปล่อยตัว หรืออนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราว แก่ผู้ต้องหาหรือผู้ถูกคุมขัง จนกว่าคดีจะเข้าสู่ชั้นศาล